มีคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วเพราะเขาผ่านมาแล้วก็เขาไปแล้วก็พักแล้ว ยังไม่มีเขามาเลยทุกวันนี้เราต้องไปจีบเขาก่อนหรือเขามาจีบก่อนยังไม่รู้เลยครับ
เอ้า
หาแฟน
หาแฟนไง
ผมว่า มันหายากไหม
จริงเหรอ
ไม่ยากเลย
ส่วนใหญ่ที่เขาไปเจอกันแล้วไปเป็นแฟนกันเขาไปหากันที่ไหนครับแต่ก็ไม่อยากพูดไปก่อนหรอกครับแต่ถ้าเกิดจังหวะมันควรที่จะมีมันก็คงมีแหละ
อ่ะล่าสุดพาไปทริปทะเลพักผ่อนพาคุณครอบครัวไปเออ
เอาพาคุณตาไปครับ
เออเออ
หลานเป็นช่วงปิดเทอมด้วยก็เลยพาไปเที่ยวทะเล
อืมเป็นเห็นภาพน่ารักกับคุณตาหลายคนก็บอกเฮ้ยทำไมคุณตาเฟี้ยวจัง
เฟี้ยวจริงครับเฟี้ยวจริงคือก่อนหน้านี้คุณตาเลี้ยงผมก็เลี้ยงด้วยลำแข้ง
เออ อืม
ก่อนที่จะมีเหลนนะ
อ่า
ก็จะแบ่งเป็นแบบรุ่นเลยรุ่นน้าก็จะดูแลหนักหน่อยแล้วก็มารุ่นผมก็ยังมีความแบบว่าต้องตีให้รู้แล้วก็พอมารุ่นเหลนเนี่ยก็จะอยู่ในความแบบ
จ้ะ
เริ่มเหมือนเขาจะความซอฟลงเยอะมากแล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยเห็นในมุมมองของตาเราก็จะได้เห็นเยอะมากใน part ล่าสุดอะไรเงี้ยครับ
อ่า คำว่าลำแข้งนี่หมายความว่า
ทั้งเตะทั้งตบฮะ
เหนื่อย อ๋อ อ๋อลงใช้กับกันเหรอ
พูดเล่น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 
แบบดู
เลี้ยงแบบ
ดูแลแบบค่อนข้างหนักหน่อยใช่ใช่เพราะบางทีเมื่อก่อนอะเกเร
อ๋อ อ่า
ก็เกเรในเรื่องของการแบบแอบโดดเรียนบ้างแอบไปทำกิจกรรมข้างนอกโดยที่ไม่ได้บอกคุณตาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบตีเพื่อให้รู้ว่าอันนี้ผิดนะอันนี้ทำไม่ได้นะ
เออ อ่า เออ
การเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญกับตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรแบบจำ
แสดงว่าเด็กๆโดนตีบ่อย
บ่อยครับบ่อยบ่อยยิ่งโดนตีก็ยิ่งอยาก
เออ
ดื้อ
<laughs> ยิ่งดื้อ
มีเหตุการณ์ไหนจำฝังใจไหมว่าเออว่าอุ้ยตา
มันมีหลายเหตุการณ์ฮะมีหลายเหตุการณ์มาก
เออ เออ
ทั้งพ่อทั้งตาทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะพอมันเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็เป็นหลานชายคนเดียวที่
อ่าอ่า อ่า
ครอบครัวจะมีพี่สาวนะผู้หญิง3คนเลยแล้วเราเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วเราจะค่อนข้างที่เกเรได้เต็มที่เขาก็จะไม่มีกรอบให้กับเรา
อ่า อืม อืม
เพราะว่าพี่ๆทั้ง3คนเขาก็จะดูแลใน
อ่า
part ของตัวเองผมก็จะแบบ คิดนอกกรอบเยอะ
เออ
อาจจะเยอะไปไกลหน่อยก็จะโดนแบบโดนตักเตือน
อ่า อ่า
บ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แต่จากว่าเด็กดื้อในวันนั้นเราเป็นเข้มหัสวีร์พระเอกดังเออคุณตาเขาพูดกับเรายังไงบ้าง
เรียน ไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อว่าเราเป็นคุณตาเหรอ
ไม่เคยอยู่ในความคิดเลยว่าจะมาเป็นคนที่กล้าแสดงออกเพราะว่าคุณตาก็จะฝึกให้เป็นคนที่ขยันอดทนเป็นคนดี
เออ เออ จ้ะ เออ
แล้วก็ในเรื่องมันก็เลยถูกปลูกฝังมาให้แบบเรากลัวที่จะเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้เข้ามาจริงๆคุณตาก็มีความประทับใจแหละครับ
อืม
แล้วก็มีคนที่เมตตาแล้วก็เอ็นดู ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณตาดีใจว่าสิ่งที่เขาเคยปลูกสอนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันได้ผลนะ
เออ เออ
คุณตาได้ดูละครเรื่องเราไหม
ดูทุกเรื่องครับดูทุกเรื่องแล้วเขาก็จะบอกว่าเออนางเอกคนนี้น่ารักเนาะนางเอกคนนี้เป็นอย่างนี้นะ
อ่าไม่ชมตาเลยเหรอเออไม่ชม
บท
ไม่ชมเราเลยเหรอ
เราเลยเรา
หลานคือในเรื่องหลานจะโดนแบบกระทำเยอะถ้าเป็นละครบู๊ก็จะโดนแบบลุมทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นแบบแนวชีวิตก็จะโดนแบบเอาเปรียบนู่นนี่นั่นก็จะสงสาร
เออ เออตาบอกสา ตาบอกสาใจ
เขาบอกว่าทั้งสะใจทั้งสงสาร บอกว่าทำไมมันบางทีก็จะบอกว่าบางเรื่องเขาก็บอกว่าทำไมมันโง่ขนาดนี้โดนเขาหลอกทำไมต้องไปยอมให้เขาหลอกเขาบอกว่าเนี่ยมันคือละครที่เขาแบบมีบทประพันธ์มาแล้วมันเป็นอย่างนี้ก็พยายามเล่าให้เขาเข้าใจ
เออ
แล้วพอเรามาเติบโตในก็เหมือนกับเริ่มโตในวงการเขาก็เริ่มสบายใจในเรื่องของการใช้ชีวิตพอเข้มได้เจอกับผู้ใหญ่ที่มีเมตตากับเข้มเขาก็จะคอยสอนนอกจากคุณตาแล้วก็จะเป็นการรับช่วงต่อระหว่างคุณตากับผู้ใหญ่ในวงการอะไรเงี้ย
จริงๆตอนเข้าวงการไหนคุณตาเป็นห่วงเรื่องอะไร
ห่วงเรื่องกลัวเขาหลอก
หืม
แบบวงการแบบโดนหลอกแบบว่า
ใช่กลัวว่าเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าสังคมแล้วก็ไม่รู้เป็นคนที่ด้วยประสบการณ์น้อยเรียนน้อยด้วย
มิจฉาชีพต้องฝึก อ่า ประสบการณ์น้อย
ฮะ
เรียน
มัน
น้อย
หมายถึงว่าในวัยเรียนเราความเกเรของเราเราอาจจะไม่ได้แบบทะลุปูโป่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นห่วงเพราะยังไงเขาก็มองเราเป็นเด็กอยู่แล้ว
อ๋อในวันนั้น อ๋อไม่ค่อยได้เข้าเรียนอ่า
อ่า
เราก็ไม่ได้โตไปกว่าวัยตัวเองหรอก
จ้ะ
มาถึงเขาก็ยังเป็นห่วงในวัยในรูปแบบที่เราบกพร่องในการใช้ชีวิตของเราอยู่ก็จะเป็นห่วง
จ้ะ
เหมือนช่วงนี้แบบว่าตัวเข้มเองแบบว่าให้เวลาสำคัญกับครอบครัวค่อนข้างจะมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการแบบอะไรไปใช่ไหมมันเกี่ยวไหมเข้มแบบพาเขาไปออกทริปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไม่ อ่า มันผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถดูแลเขาได้แล้วเราไม่ลำบาก
อืม
เราสามารถเสิร์ฟในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาไปเจอเราไปถ่ายละครหรือว่าเราไปทำงานก็แล้วแต่เราจะรู้สึกว่าที่นี่มันสบายนะอาหารก็ดีนะการดูแลที่นี่มันดีก็เลยอยากจะให้เขามาเห็นในรูปแบบที่เราไปอยู่ไปเจอบ้าง
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
อยากให้เขาได้มาพักผ่อนได้ใช้ชีวิตกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตาถามหาหลานสะใภ้ยังคะ
ยังฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับเขาจะบอกว่า โตกว่านี้ก่อน
โอ้ย
ฮะอันนี้ยังไม่โตอีกเหรอ
ไปทำงานกว่านี้ก่อน
เสมอเนาะ
ตาต้อง
ใช่แต่
เขามองเราเป็นเด็กเหมือนเดิมปะ
ไม่เคยถามนะว่าเราอยากหรือไม่อยาก
อ่า
เออ
อยากมาก ผม
<laughs>
มาแล้วดีเถอะพี่ใครก็ได้
อ่า
เอาจริงขนาดนั้นเลยเหรอแค่
มาศึกษากันอะไรนะ
เขาไม่ชอบนางเอกคนไหนสักคนอะเออ
มาสวีจะไม่มีใครเลยเหรอ
เขาจริงๆเขาก็ชอบทุกคนมันแล้วแต่ character ที่เขาแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดถึงมิตรชัยบัญชากับนางเอกคู่ขวัญเขาอะไรเงี้ยเขาจะบอกโอ้ถ้ายุคนั้นต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อ่า คุณลา
เออ
ยุคเข้มเขาก็จะเป็น แล้วแต่หลานชอบแล้วกันแต่
อ่า
อ่า
ตาก็จะชอบถ้าเกิดเป็น character ที่มันตรงในรูปแบบที่เขาเคยเห็นอะไรเงี้ยเขาคนนี้น่ารักเนาะอะไร
เออ แต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นตัวจริงของเข้มต้องพาไปพบคุณตา
ต้องพาไปเจอต้องพาไปเจอ
เออ
แต่ช่วงนี้ผมเพิ่งพาไปรักษาหู
เออ หูไม่ค่อยได้ยินเหรอ
<laughs> หันหลังให้นี่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เออ
แต่ขอก่อน
<laughs> ถ้าอย่างนี้
มีบ้างยังอะช่วงนี้แค่จริงๆแล้วอะ
ถ้าอย่างนี้เข้มต้องหาแล้วแหละให้ตา
เออใช่
หา
หาแฟน
หาแฟนไง
ผมว่า มันหายากไหม
จริงเหรอ
ไม่ยากเลย
ส่วนใหญ่ที่เขาไปเจอกันแล้วไปเป็นแฟนกันเขาไปหากันที่ไหนครับ
โอ้โห
อ้าวแล้วตอนแรกที่เรามีคนคุยแต่เราแบบไปคุยเหมือนแล้วไปเจอที่ไหนอะไรเนี้ย
เอา แค่มาสวี มันไม่ มีใคร inbox หาเธอเลยเหรอ
เพื่อนไม่มีแนะนำหรอ
เออ
มันมีแบบ
แค่
วับวับแวมแวมมันมีแบบผ่านแบบไม่ ยังไงอะไรมันไม่รู้ไงว่าเขา มันควรที่จะเรียกแฟนไหมหรือว่าเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็แบบมีคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วเพราะเขาผ่านมาแล้วก็เขาไปแล้วก็พักแล้ว
ผ่านไปแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แต่เมื่อกี้เราบอกอยากมีมากนะ
แต่อยากได้นะ
เออ
อยากได้นี่คือตาหรือเรา เราไม่อยาก
ไม่รู้จะเข้าไปคุยมันด้วยปกติเข้มก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครอยู่แล้วถ้าในเรื่องของการทำงานเวลาทำงานก็จะตั้งใจมีโลกส่วนตัวตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยเวลาทำงานก็จะนั่งอยู่กับตัวเองคนก็จะไม่กล้าเข้ามาคุยอะไรเงี้ยแต่ผมมาอยากคุยนะอยากพูดด้วย แต่บางทีเราพูดมันอาจจะ ตรงไปหรือว่าอาจจะแบบไปกระทบในคือบางทีมันพอมันเป็นเด็กอ่ะเราก็จะพูดในความสนุกโดยเอาบางทีเอาปมเขามาพูดเล่นอะไรเงี้ยให้กับคนรอบๆอ่ะได้มีเสียงหัวเราะอะไรเงี้ย จนหลังๆรู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่ละ ไม่ได้ละ
คือจริงๆตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมีแฟนแล้วล่ะ
อยากมีครับอยากมี
แต่ ยังไม่พร้อมแต่ยังไม่มี
ยังไม่มีเขามาเลยทุกวันนี้เราต้องไปจีบเขาก่อนหรือเขามาจีบก่อนยังไม่รู้เลย
เอ้า
ก็ถ้าเราชอบเราก็เข้าไปจีบเลยถ้าเห็นว่าคนนี้ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เปิด
เออ
เดี๋ยวสิ
ไดเล็กไงไดเล็กไง
เออ direct เขาไม่มีใคร direct มาหาเธอเลยเหรอเข้ม
ไดเรกเหรอครับ
เธอเปิด direct ก็ยังใน IG
เออ มันก็มีนะ
เออ
แฟนกันจาก
เคยไหมแบบเปิดในไอจีแล้วเจอคนนี้แบบถูกใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่รู้เรื่องโซเชียลเลย
เออ
เขาอ่ะ
เปิดหรือยัง
เปิด direct คือให้เขาทักเข้ามาได้อย่างเงี้ยเหรอครับ
เออ
ไม่เขา
หรือว่าเราเป็นไดเล็กเราไปทักเขาได้
แต่ผมไม่เคยปิดนะ
หรือไม่เราก็ไปกดไลค์เขาบ่อย
ไม่เหมือนเขาเข้มมาได้ดูหรือเปล่าที่เขาได้เลยเข้ามาเหมือนจีบอะไรเงี้ยเราได้ดูบ้างไหมได้เช็คไหมได้เล็กตัวเองอ่ะ
ๆเออ
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าผมไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
อ่าไปเปิดดูซะ
เปิดหรือยัง
อ๋อ
จริงๆเราชอบแบบไปจีบเขาก่อนหรือว่า
หรือว่ากลัว
ให้เขามาจีบก่อน
หรือว่ากลัวไม่ตรงปก
<laughs> มีส่วนนะมีส่วนนะมีส่วนแต่ก็ไม่อยากพูดไปก่อนหรอกครับแต่ถ้าเกิดจังหวะมันควรที่จะมีมันก็คงมีแหละ
เอ อ เออ เออ
ใครพร้อมก็เข้าไปจีบกันได้
ได้เลยครับมาเลยครับ
โสดพร้อมจีบเลยตอนนี้
ลองดูมาลองดู
คือโสดจริงนะเข้มตอนเนี้ย
พร้อมรับ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็โตแล้วนะ
อ่า
ก็ พร้อมเปิดเผยอะไร
อ่า
พร้อม
ตอนนี้ก็โสดสนิทเลยแล้วไม่มี
แ
โสด
ใคร
ม่หนิงไม่แบบส่งหาใครให้บ้างเหรอคะก่อนหน้านี้ไหม
เออลืมคิดเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราไปให้คำสัญญากับน้องไว้ว่ารอน้องมีแฟนก่อน
เออ
อ่า
มิลิน
แต่ว่ามันเหงาอะสิปัญหามันก็เหงามันก็เหงาอะ
อ่ะโอเคนะ
แต่ใช้ชีวิตสนุกสนุกไปก่อนครับ กระแสละครด้วยมั้งครับแล้วก็ในเรื่องของการดูแลตัวเองเพิ่มเติมด้วยก็อาจจะมีผล
เออ
ไปถึงการเลือกพรีเซนเตอร์ของผู้ใหญ่หลายๆท่านหรือว่าสินค้าหลายๆตัว
เออ อ่า เต็มยังจ๊ะ
โอ๊ยมาอีกได้ฮะมาอีกได้เลยครับรอครับรอ
เออ ราคาเป็นมิตร
เป็นมิจฉาชีพ
เออ
ตรงไหนยังว่างคะเข้ม
ได้หมดเลยทั้ง
เออ
เครื่องดื่มน้ำอะไรเงี้ยได้หมดเลยเครื่องใช้ของในครัวบ้านครัวเรือนมีได้หมดเลยครับได้ยังได้หมด
อ่า เออ น่ารัก
รถอย่างเงี้ยครับ
รถก็ได้เออนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ดูแลตัวเองยังไงเข้ม
ช่วงนี้ก็นอกจากการออกกำลังกายก็จะนี่แหละครับยูเรนัสคลินิกในการดูแลเพราะว่าก็จะดูแลกันมานานมากๆแล้ว
เออ ความรัก
อืม
จริงๆผมก็ทั้งไปออกงานกับยูเรนัสคลินิกแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเข้าวิตามินแล้วก็
ผิว
ผิวต่างๆแล้วก็ได้มาทำโปรแกรมในส่วนของแบบสัดส่วนต่างๆที่เราแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยครับพวกหน้าท้องต้นแขนต้นขาอะไรเงี้ยที่นี่ก็เทคโนโลยีก็แบบ เยอะเยอะและดีและปลอดภัยมากๆก็เลยขอเลยว่า
ล่าสุด
ซื้อผมนะครับเพราะว่า ผมรู้เรื่องของคุณมากเกินไปละ
อ่า
ก็เลย
ก็คือผมเป็นผู้ใช้บริการจริง
ก็คือ
เป็นผู้ใช้บริการครับต่อให้เขาแบบให้เราจ่ายเราก็จะจ่าย
งานนี้ อ่า
เพราะบางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปออกงานก็ ไม่ค่อยได้เข้าคลินิก
จ้ะ
ใช่แต่พอไปออกงานเราก็จะทำควบคู่ไปเลยทุกที่
แสดงว่างานนี้เราดิวเองเลยผู้จัดการไม่ได้ดิวอะไรให้
ใช่เดี๋ยวจะให้ออกแล้วครับ ดิว
ดิวเอง
ผู้จัดการดูแลผู้จัดการดูแล
เออ อ่ะ